นี่ครับร้านสุกี้ช้างเผือก ร้านชื่อดังครับ แค่นั้นก็อร่อยแล้วครับผม สวัสดีครับผมไปไหนไปกัน channel วันนี้เราจะพามาที่เชียงใหม่ครับผมเชียงใหม่วันนี้ของเรานะครับเป็นทริปที่2ต่อจาก คลิป ที่แล้วนะครับผมที่พาไปเที่ยวม่อนวิวงาม ม่อนแจ่ม วันนี้ครับเรามาเที่ยวในเมืองบ้างครับผมเราพักที่โรงแรม imm Hotel ครับอยู่ที่ประตูท่าแพครับผม โรงแรมนี้อยู่ตรงข้ามประตูท่าแพเชียงใหม่เลยครับ โอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวคอยติดตามแล้วไปดูกันครับ นี่ครับเมื่อกี้แม่บ้านบอกว่าเขาเสียบการ์ดไว้ให้เราทำไงครับผมเปิดแอร์ทิ้งไว้ให้เขารู้ว่าเราจะเข้ามาพักครับผม เปิดไฟครับ ห้องสวยมากเลยครับผมนี่เตียง6 ฟุตครับผมเตียงใหญ่มาก นอนได้2 คนครับผม มีโทรศัพท์ให้ครับมีรีโมททีวีรีโมทแอร์ครับผม แอร์เขาเปิดทิ้งไว้ให้เราแล้วครับ มีแอร์ครับตรงนี้เป็นตู้เซฟตู้นิรภัยครับผมมีตู้เย็น ตู้เย็นเล็ก ตรงนี้เป็น โต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะแต่งหน้า มีกระจก บานใหญ่ครับผมตรงนี้ก็เป็นกระจกครับกระจกสองหน้าบานใหญ่มีอ่างล้างหน้าล้างมือตรงนี้ครับมีน้ำให้2 ขวด มีแก้วให้2 ใบมี สบู่แชมพูครับผม อันนี้เปิดไฟปึ๊บอ๋อ นี่ครับเปิดไฟ มีไดร์เป่าผมให้ด้วย ตรงนี้ครับห้องน้ำ ห้องอาบน้ำครับแยกโซนแห้งโซนเปียกครับผมมีผ้าม่านกั้นระหว่าง โซนอาบน้ำโซนเปียกโซนแห้งครับผมห้องน้ำโหสะอาดดีครับ มีทีวีครับผมโซนี่บาเวียจอใหญ่ครับ43 นิ้ว เราอยู่ชั้น3ครับผมดูระเบียงตรงนี้ครับผม เห็นประตูท่าแพครับผม ข้างหน้านี่เป็นประตูท่าแพครับ สวยงามมากเลยครับผม โรงแรมนี้อยู่ใจกลางเมืองเลยครับผมเชียงใหม่ โอเค ตรงนี้ก็เป็นที่นั่ง สองที่ครับผม เดี๋ยวให้ดูมุมกว้าง โอ้โห ในห้องครับผม สวยมากเลย สำหรับห้องนี้นะครับผม ชื่อห้อง Deluxe Corner City View ครับผม Deluxe Corner City View ราคา 1,600 บาท ได้วิวแบบนี้เลยครับผม เป็นห้องริมสุดอยู่ชั้น 3 ห้องที่ 331 ครับผม นี่ครับผม เป็นห้องริมเลยครับ
เรือเสียงเอยู่ข้างล่าง
ตอนนี้เราเดินออกมาหน้าโรงแรมครับผม ข้างๆนี่จะเป็นแมคโดนัลล์ครับ ข้างล่างโรงแรมจะเป็นแมคโดนัลล์ครับผม ของเราพักอยู่นู่นครับ ชั้น 3 ห้องริมนี้เลยครับ ริม
อ๋อสองทางของเรา
ซ้ายมือ
และทางเดียว
ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่ในตัวเมืองครับผม ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ครับผม ประตูท่าแพครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปต้องไปต่อคิวครับผม
ไปเลยค่ะ โอเคเยี่ยมเลย เดี๋ยวยืนตรงกลางค่ะพี่เดี๋ยวเดินหน้ามา น้องจ๋าอยู่ร่วมกันเดี๋ยวต่อนี่แหละ โอเค โจ โจว่ะเอ้ยลืมไปนึกว่าคนจีน
คนจีน
นี่ เดินเลย คราวนี้ยืนตรงกลางเดินหน้า ไปค่ะ จับมือกันเดินหน้าเลยจ้า มาค่ะ ถ่ายรูปเลย ภาพสวยนะคะเดี๋ยวค่อยดู 1 2 3 อืม อุ้ย
โอ้ เบาๆ <laughs> เล็บมันนะ โอ เคครับผมตอนนี้บ่าย 2:30ครับผม เราไปถ่ายรูป กับนกพิราบที่ประตูท่าแพมาแล้วเมื่อกี้นี้เป็นไฮไลท์ของ ที่นี่เลยครับผม มาเที่ยวตัวเมืองเชียงใหม่ ก็ต้องมาที่ประตูท่าแพมาถ่ายรูปคู่ประตูแล้วก็กับนกพิราบครับผม โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นห้องพักก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างว่ามีอะไร
แสงสีเสียง
ขายบ้างแสงสีเสียงจะเป็นยังไง โอเคคอยติดตามดู
พอไหมเนี่ย
ตอนนี้ 5 โมงเย็นครับผมเดี๋ยวเราออกไปเดินเล่นข้างล่างกันดีกว่า นี่ครับ ยามเย็นที่ประตูท่าแพ เทศบาลนครเมืองเชียงใหม่ อันนี้ถ่ายจาก บนห้องนะครับผมถ่ายจากชั้น 3บนห้อง โรงแรม imm Hotel โอเคเดี๋ยวไปดูข้างล่างว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง นี่ครับบรรยากาศยามเย็นที่ประตูท่าแพ ตอนนี้ครับผมเรานั่งรถตุ๊กๆเดี๋ยวจะไปตลาดโต้รุ่งช้างเผือก ไปหาของกินยามเย็นยามค่ำคืนนี้ครับผม เรานั่งตุ๊กๆจากประตูท่าแพเชียงใหม่เดี๋ยวจะไปตลาดโต้รุ่งช้างเผือกครับผม อยู่ห่างจากนี่ประมาณ 2-3 กิโลครับผม อันนี้ตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยใช่ป่ะ
ครับผมเป็นสุกี้ของอันดับหนึ่งใน 10ของเชียงใหม่อาหารอร่อยครับ
โอเค
ข้าวขาหมู ข้าวขาหมูข้าวบอย
โอเคครับผม
ไข่หวานแล้วก็มีผัดไทยห่อไข่
โอเคครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราถึงที่ ตลาดโต้รุ่งช้างเผือก
สุกี้ ร้านดัง
นี่ครับร้านสุกี้ช้างเผือก ร้านชื่อดังครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม ระหว่างรอกินสุกี้ช้างเผือกเจ้าดัง อันนี้ครับผมผัดไทยห่อไข่ช้างเผือก โอ้ มีข้าวซอยไก่ด้วยครับผม50 บาท ข้าวซอยไก่น่ากินมากเลย โอเคก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปรอสุกี้ของเราดีกว่า สุกี้ช้างเผือกเจ้าดัง จะไปลองชิมดูว่า อร่อยสมชื่อสมคำล่ำลือแค่ไหน
5 4 0 1
โอเคครับ เดี๋ยวเรารอสุกี้ของเรา เราสั่งไปแล้วเมื่อกี้นี้ ร้านนี้คนเยอะมากเลยครับผม6 โมงตรงครับตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวรออาหาร สุกี้เรามาแล้วครับผม สุกี้น้ำครับผม สุกี้ทะเล อันนี้เป็นสุกี้แห้งครับ สุกี้เนื้อ แค่น้ำก็อร่อยแล้วครับผม อร่อยครับผม อร่อยครับสุดยอด สมคำล่ำลือครับผม
35ที่40แล้วป่ะสีแดงๆป่ะ35
เดี๋ยวถ่าย
เอาอะไร
เอาข้าวโพดกับถั่วแดง
เท่าไหร่หรอ เก็บ เนี่ยห้า
โอเคตอนนี้เรากลับมาถึงห้องแล้วครับผม ที่เวลา ทุ่มหนึ่งครับเมื่อกี้เราไปเดิน ถนนช้างเผือก ไปตลาดโต้รุ่งช้างเผือกมาครับผม นี่เดี๋ยวถ่ายดู วิวในห้องครับผมเปิดกระจกเปิดม่านออกให้หมดเลยแล้วก็ดูวิวข้างนอกแบบนี้ ประตูท่าแพยามค่ำคืนครับ แน่มองจากในห้อง ชั้น3โรงแรม imm Hotel ห้อง3331ครับ ห้องเราอยู่บนสุดแล้วก็อยู่ริมสุดครับผม สวยที่สุดเลยครับวิวนี้ โอเคสำหรับค่ำคืนนี้ครับผมก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพบกันใหม่ครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย
กินเขียวหวานกินได้
ตอนนี้ครับผมเรามาทานอาหารที่ล็อบบี้โรงแรมครับ เป็นบุฟเฟ่ต์ครับผม ไข่ดาวครับ ไส้กรอก ข้าวสวย
ต้องหมู อย่างหมูเลย
อันนี้เขียวหวานครับ
จืด ค่ะ
อ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับผมทริปพามาเที่ยวเชียงใหม่ ในเมือง พักที่โรงแรม imm Hotel ท่าแพครับผม เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยครับผม ไปไหนไปกัน channel วันนี้ ขอลาไปก่อนครับผม ติดตามต่อคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย